ประเทศอื่น ดูอยู่สองพันกว่านะคะ ได้เลยค่ะพี่ ชื่อพี่บัวหรือเปล่า B O U A for fun ทอทหารเท่ากับสองขอบคุณค่ะ ทุกคนเอฟไปลองนะคะจาก สองร้อยเก้าสิบ เอา เอาลูกคอยเอา เอาไปไป นี่เอา โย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 เอา นี่นี่นี่อู้ <laughs> เต้นขนาดนี้ไม่เอฟไม่ได้แล้วค่ะ เต้นขนาดนี้ไม่เอฟไม่ได้แล้วเจอกันค่ะแม่มากันแจ็คกี้แจ็คกี้เอา bye bye กันได้เด้อฉัน bye bye ดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้วไปงานเลย ปรุงยุบจริงค่ะ
แม่หนูขอนอนกับแม่ได้ไหม
นอนกับแม่สิคะได้เลยค่ะหอมแก้มก่อนฟอทอเท่ากับสองขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเลยขอบคุณค่ะ แฟนสั่งตลอดขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ฟังเล่าเด้อขอบคุณสวัสดีสบายดีค่ะ ใช้ทุกอย่างที่เป็นสินค้าของแพรวพราวค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะคลอดสินค้าตัวใหม่อีกแล้วนะ สินค้าตัวใหม่อีกแล้วนะอีกหน่อยก็จะคลอดสินค้าตัวใหม่อีกแล้วนะฟอทอเท่ากับสองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กะว่าเดเบิร์นั่นแหละจ้าแต่เนาะกับคนมีมารยาทนิดนึงเนาะ ไม่ก็แก่อยู่นะสามแปดปีนี้แหละอายุสามสิบแปดปีนี้นะคะ เจ้าอายุเท่าไหร่ล่ะยาย คนผู้สวยผู้ดีผู้เลิศผู้หรู อืมผู้บ่เฒ่าผู้บ่แก่ สวยเลิศเลิศป่านั่งฟ้านั่งสวรรค์ เราก็แก่แล้วจริงๆค่ะเราสามสิบแปดแล้วอีกสองปีฉันก็สี่สิบแล้วจ้ะ
ผา
แม่ใช้ประจำลูกโลชั่น โตเกียวกันแดดก็เอามาใช้แล้วใช้ดีจริงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฟอทอเท่ากับห้า รอรอ อัน ใช่ละ รอรอสี่เท่ากับหนึ่งจังไหนรอรอสี่ ให้ถึงรีบบอกแม่จะเอารีบตี แม่ทักเพจเลยก็ได้นะคะเผื่อเผื่อความผิดพลาดทาง ระบบดูด
แม่ดูนี่
นาริตาน่ารักมากลูก สินค้าเท่าดีทุกอย่างขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งลิปสติกสั่งได้เลยค่ะ สั่งกับตัวแทนได้เลยค่ะ เดี๋ยวตัวแทนทักหานะคะ ฟอร์ทอเท่ากับสิบขอบคุณค่ะ เย้ขอบคุณค่ะ
แม่ดูหนูก่อนหนูปีนแล้วเนี่ยหนูปีนหมดแล้วเนี่ย
เออเปลี่ยนที่ดีได้ลูกยายมันง่ายเด้อ
ว่า แม่มีสินค้าแม่มีสินค้าใหม่แล้วเหรอ
หนูอยากให้แม่ทำอะไรคะ หนูหนูหนูลองพูดดูสิอยากให้แม่ทำอะไรสินค้าใหม่
อยากให้แม่ขาย อยากให้แม่
ขายอะไร ขายอะไรคะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ช่วยบอกแม่หน่อยได้ไหมคะ อยากให้แม่ขายอะไรคะ
ขาย
เอาไม่คิดโดนแทนอไม่ไง
แป๊บนึง
ไม่ไงไม่คิดโดนแทนไม่ไง ขายอะไรอ่ะ
ขาย
มาร์กหน้าเหรอ
ขาย
มาร์กหน้าไหมล่ะ
ของ ขายมาหน้าของเด็ก
โอ้โห โอ้ย
แม่แต่แต่แม่ต้องซื้อที่ที่แม่ขายให้หนูนะ
อ้าวยังไงไม่เข้าใจอ่ะ
เอ้าที่แม่ที่แม่ขายอันนี้แล้วแม่กินทุกวันแล้วแม่ขายมาหน้าของเด็กแม่ก็จะให้หนูใช้ด้วยสิ เนี่ย
ไหน
ขยะแม่ยังกินยังอย่างเงี้ย
อ๋ออยากให้มีสินค้าเด็ก หนูอยากให้มีสินค้าเด็กใช่ไหมคะเอ
ใช่ หนู
อ
หนูอยากแม่หน้าของเด็ก
แล้วเดี๋ยวคิดก่อนดีกว่าเอาอะไรดีนะสินค้าเด็กเนี่ย อืมอืมอืมแล้วนานิตาจะเป็นคนไลฟ์ขายเองใช่ไหมคะ
ไม่
อ้าว
ร้อยเก้าบาท
นี่ร้อยเก้าบาท เพราะท่านไหนมีสินค้าอยู่สิขายร้อยเก้าบาทแล้วลูกคอย เจ้าสิขายหยางร้อยเก้าบาทไม่ไง โลชั่นทาหน้า กะจางลงว้าขอบคุณค่ะ แม่สั่งทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็มีในสต็อกทุกอย่างเห็นตัวจริงแล้วค่ะน้องแพรว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่ทิตะกับแม่แพรวน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ อ่ะ ซันน่าจะถึงแล้วมั้ง ปิดท้ายด้วยแอสเซนต้า ทำครีมอาบน้ำขายวะจ๊ะโอ้ยคิดกันเด้อ
ยังไม่ได้ flash sale นะ
ฮะ
TikTok เหรอ อ๋อ Facebook
ตกจังไหนมันตัดเลือกกันยังว่ามันปิดไปเช็คมึงดู
ระเบิดเหรอ
อืมสิบสี่พุ่นอ่ะ
พูดอะไรหรือเปล่าคะ ตามในคอมเมนต์ ซี
น่าจะพวกพวกไอ้สรรพคุณหรือเปล่า หรือว่าฉันกินขนมกับลูกวะ ชิ้นขนมอัน การ์ดอันขนมกับลูกอันไหม แอสเซนต้าค่ะตัวนี้จะช่วยในเรื่องโอ้ยฟอร์ทอเท่ากับห้าขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแอสเซนต้านะคะก่อนที่เราจะลงไลฟ์ สั่งกาแฟไว้แล้วจ้าที่ไทยสิบชุด เอ็นดูน้องนาริตะอยากขายของ แอสเซนต้าค่ะหนูจัดให้ ใครที่ปวดประจำเดือนใครที่ประจำเดือนมาไม่ปกติใครที่มีปัญหาในเรื่องของนอนหลับไม่เต็มอิ่ม ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น อ่าอยากชะลอวัยชะลอ ชะลอแก่ อยากต่อต้านอนุมูลอิสระเออ
แป้งทาตัวเด็กยี่ห้อนาริตะ
โอ้ย สู้ๆนะลูกกาแฟกินดีมากขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ อ๋ออ๋อลูกลูกเบิ้ง ตามกล้องแม่ นาริตามาเล่าให้แฟนคลับฟัง แฟนคลับถามว่าหนูไปทัศนศึกษาหนูเจออะไรบ้าง ปิดไว้ก่อน มันมันนี่ มาเล่าให้ฟังหน่อยมายืนตรงนี้
ไปดูท้อง โลกแล้วก็ไปดู
โอเค
ไป ไปดูโลกแล้วก็ไปดูดวงจันทร์แล้วก็ไปดูเหลวแล้วหนูก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นหนูวิ่งไม่สนใจคุณครูเลยจนหนูหาคุณครูไม่เจอ
ว้ายหลงบ่ล่ะลูก
เอ้ยหนูหนูเจอเพื่อน
อ๋อ
หนูเจอเพื่อนหนูก็บอกเพื่อนคุณครูอยู่ไหน
ค่ะ
หนูก็เลยวิ่งไปต่อแถวแล้วก็ไปกินข้าว
อ่าอ่า เก่งมาก
แล้วหนูก็ขึ้นรถหลับบนรถ หลับหลับบนรถตู้แล้วก็กลับมาที่โรงเรียนแล้วคุณครูพาขี่รถตู้ไปรถ
หรอ
ที่มันเป็นสองชั้นแหละ
อ๋อ
หนูหลับบนรถเลย แล้วก็กับโจนัสแล้วกับเพื่อน
โอเค แล้วสนุกไหมคะ
สนุกมาก
ถ้าเกิดว่า มีแบบนี้อีกมีกิจกรรมแบบนี้ที่โรงเรียนหนูจะไปอีกไหมคะ
ไปอีกค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
อืม
แม่เมื่อไหร่
ทานวันละกี่เม็ดคะ
วันละหนึ่งถึงสองเม็ดค่ะแอสเซนต้าหนูจะทานวันละสองเม็ดโอ้เช้าสองเย็นสองแต่ว่าปกติเขาให้ทานวันละหนึ่งเม็ดแต่ว่ามันก็กินได้เช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ด แต่ในในอย.ที่เขาเขียนข้างกล่องคือวันละหนึ่งเม็ดนะคะก็ลองดูวันละหนึ่งเม็ดก่อน แต่ที่จริงมันหนูก็ลองมาแล้วว่าเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ก็ดีอะค่ะ ผมร่วงอย่างเงี้ยผมก็จะร่วงน้อยลง แล้วผมก็จะเกิดแบบว่าไรผมอะ อะไร
ดีมาก
นี่ตาไปกินข้าวลูก
ดีมากจน
ไปกินข้าวก่อนแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวไปนอนกับแม่
ไปใส่
สีมื่นตาว่าขืนมาตื่นจะตีหาคุณลูก
ไปใส่
กินข้าว
เพิ่นนอนในรถนั่นตัวจะมาเพิ่นบอกอันนี้
มา
เป็นครั้งแรกที่แม่ซื้อสินค้าของน้องแพรกับน้องซันมาใช้ให้ลูกชายลองใช้ดูเพื่อนทักว่าหน้าเนียนมากใช้คู่กับโลชั่นกับกันแดดอ๋อใช่ค่ะแม่หนูก็ชอบใช้อ่าโลชั่นกับกันแดดนะผสมกัน
กินตรงนี้
หนูอยากกินตรงนี้โอเค เออมาได้ค่ะกินตรงนี้ได้ค่ะ
มาค่ะ
ใช้ดีจริงไม่วอกจริงๆค่ะกันแดดใช้ดีจริงสิบห่อแม่โอนแล้วขอบคุณแม่เพิ่มพูนค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แอสเซนต้าทานวันละหนึ่งถึงสองเม็ดได้เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดได้ไม่ได้ดูแพรพาดูขอคนไล่ไปพอโอ้ยเนาะ เสียใจด้วยนะคะ น้ำหอมบอกค่ะครีมอาบน้ำสบู่ แอสเซนต้าทานดีมากผมขึ้นเยอะมากหลับดีมากจนดูกลุ่มปิดไม่จบ เพิ่งสั่งตัวยกเว้นลิฟต์ครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะรอกลับไทยเดือนหน้าขอบคุณค่ะกาแฟดีจริง แอสเซนต้าสั่งให้ลูกชายลูกชายบอกกินดีมากโอ้โหอันนี้ต้องลองค่ะทุกคนฟอทอเท่ากับหกขอบคุณค่ะ แอสเซนต้าหนูจัดโปรให้ห้าร้อยเก้าสิบนะคะเปิดรหัสยัง รหัส รหัสห้าเก้าศูนย์ค่ะห้าร้อยเก้าสิบเท่ากับ จำนวนที่ต้องการราคาเต็มที่แปดร้อยห้าสิบนะคะแอสเซนต้าเหลือไม่เยอะนะคะ ตอนนี้เหลือน่าจะเหลือประมาณสักประมาณร้อยกล่องได้หรือเปล่า ประมาณนั้นอืม แอสเซนต้าจากแปดร้อยห้าสิบบาทตอนนี้เราจัดโปรที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะเหลือไม่เยอะค่ะเหลือไม่เยอะค่ะ รีบสั่งเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยก็ต้องรอนาน
กาแฟขับถ่ายดีมาก
กาแฟขับถ่ายดีมากขอบคุณค่ะ
ดี มาก
ขอบคุณค่ะรีวิวทานดีบอกต่อนะคะทุกคนทานดีบอกต่อ กันแดดแม่ผสมโลชั่นทาใช้ดีใช่แม่หนูก็ ผสมทา กาแฟหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะจากราคาโปรสองร้อยเก้าสิบ ราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบราคาโปรสองร้อยเก้าสิบแต่เราจัดโปรให้หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งโลชั่น
โอ้ยพี่กิ่ง <laughs> ว้าวห้าร้อยเก้าสิบขอบคุณพี่จุ๋มพี่จุ๋มเอากี่ชุด เท่ากับอะไร
หมายถึงว่า
พี่จุ๋มเอาไปขายที่ฮ่องกงขายดีมากทุกคน อืม
กาแฟตุนได้ตุนค่ะ
ฟอทอเท่ากับหนึ่งโลชั่นหนึ่งกาแฟตุนได้ตุนนะคะ อ่าพี่จุ๋มเจอกันที่ฮ่องกงนะคะฟอทอเท่ากับสองขอบคุณค่ะ อ๋อคนทั่วไปจำเป็นต้องใช้
สบู่ยาสีฟัน
ห้าเก้าศูนย์เท่ากับสามขอบคุณพี่จุ๋มค่ะ กาแฟตุนได้ตุนใช่ค่ะแม่ แอสเซนต้าตัวนี้ทานดีค่ะ คนที่ มีผิวพรรณที่ไม่ สดชื่นเปล่งปลั่งนะคะมา มาค่ะ ลูกอึ๊บ มาค่ะ นี่
แป๊บนึงนะ
หนูกินเองหนูต้องล้างมือนะคะ
กาแฟ หอมอร่อยมาก
ล้างมือค่ะลูก
กาแฟดีจริงค่ะ รสชาติก็ดีทานทุกวันค่ะ ขาดไม่ได้
ขอบคุณค่ะกาแฟดีมากหอมอร่อยมากขอบคุณค่ะ ห้าเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะใครที่ปวดประจำเดือนบ่อยๆหรือว่าใครที่ ประจำเดือนมาไม่ปกติ คนที่ผมร่วง สาผมจะระเทือนนี่เวลาสางผมนี่พี่น้องเฮียเป็นกำ มันร่วงเป็นกำเลยนะ เออ สั่งแล้วค่ะสิบถุงปลายทางขอบคุณค่ะ
หนึ่งกล่องมีกี่เม็ดคะมาไม่ทัน
แอสเซนต้ามีสามสิบแคปซูลค่ะ แอสเซนต้าเพิ่งได้รับวันนี้ค่ะสั่งไปรอบที่แล้วขอบคุณค่ะ หนึ่งกล่องมีสามสิบค่ะ ทานได้หนึ่งเดือนวันละหนึ่งเม็ดนะคะหรือคุณจะทานวันละสองเม็ดเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็ได้ค่ะ
แม่ใครเอาโทรศัพท์ฉัน
วันที่สิบสองมีกลุ่มปิดไหมคะ
ใครเอาโทรศัพท์
สิบสองมีค่ะเข้ากลุ่มวันนี้หนึ่งร้อยบาทพรุ่งนี้ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
ใครเอาโทรศัพท์หนูไปอ่ะ
โนไว้ไหนแล้วลูก
หนูเอาไว้ตรงนี้แล้ว หนูเอามา
มากินก่อนค่ะเวลากินแม่ไม่ให้เล่นค่ะลูกกินก่อนตั้งใจกินก่อนนะคะ
ของใครอ่ะ
ของแม่ค่ะ
เอา ไม่ใส่ล่ะ
แม่ไม่ได้ใส่มันร้อนลูก เนี่ย ห้าเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะ
เครื่องไหนอ่ะ
นี่ไงเครื่องนี้
มัน
คุณจะดูอะไร
มาห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองค่ะ
ห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองขอบคุณค่ะ
แม่มันก็จะแตกสิถ้าเราไม่ใส่อ่ะ
มันไม่แตกหรอกลูกถ้าเราไม่ทำหล่น
แต่ถ้าเราทำหล่นไหนยิ่ง
เก็บคือบ่เก็บน่ะนะเก็บหนามันมีรูระบายนะเลยห
เนี่ยนะมันลื่นเนี่ยเห็นไหม
ขอบคุณค่ะเท่ากับสองขอบคุณค่ะ
แม่เห็นไหมมันลื่นเนี่ยมัน
กาแฟหอมรสชาติกลมกล่อมเหมาะกับคนที่ชอบทานกาแฟมากๆค่ะ
ลื่น
ขอบคุณค่ะ
แล้วแม่
ห้าเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งค่ะ
แม่ถามว่าแม่
ห้าเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่ง
แม่ถามว่าหนูจะดูอะไร
กาแฟอร่อยดีจริงๆ
หรอ
พี่ปุ้มสองกล่องขอบคุณค่ะมารู้จะกินเองไหม
ค่ะ
ไม่ได้
เราจะกินเองหรือให้แม่ป้อนคะ
ไม่เป็น
ชอบที่กาแฟกินแล้วพุงยุบน้ำหนักลดได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ไปทำให้
เร็
แม่ไปล้างมือก่อน
ว
เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนค่ะ
เร็วเร็ว อ่ะล้างไม่มีเลย
อ้าวเต้นให้แฟนคลับดูหนึ่งเพลงค่ะ <laughs>
เอา มา
ฮะเต้นไหมล่ะ
ก็รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจองหมายใครมองมารักกันทำไม รักคือฝันไป
รักไม่ใช่ดวงดาว
โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย
รักคือฝันไป
รักคือแต่ตะวัน
ผมร่วงมากอันนี้คือทุกคนถ้าใครผมร่วงแล้วผมบางแนะนำเลยนะคะ
ไม่
อันนี้
ไม่
อันนี้เห็นผลจริงๆเลย
มา
หนึ่งผลงานเพลงจากน้องนาริตะค่ะ
เอาใหม่แม่ เอาใหม่เอาใหม่เริ่มต้นเลย เริ่มต้นก่อน
เอาแม่ลงไลน์แล้วปะ เอาลงไปไปเอาไปก่อน ดูก่อน อืม
รักเธอดวงใจ
โอเคค่ะทุกคน อ่ะ ก่อนลงไลฟ์ค่ะสามนาที ไปไปกินข้าวแล้ว อ่ะ กาแฟ จัดโปรให้ โปรห่อละ สองร้อยเก้าสิบราคาเต็มที่สามร้อยเก้าสิบแต่ไลฟ์สดนี้อ่ะอีกสามนาทีหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาท พิมพ์รหัส for fun พอทหาร for ทอ for fun พอทหาร หนึ่งร้อยแปดสิบบาทหมอส่งสามสิบเก้าบาท รีบเลยค่ะ อ่ารีบเลยรีบเลย โลชั่น จากสามร้อยเก้าสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพิมพ์รหัสลอลิงสองตัวลอลิงสองตัว อ่า แอสเซนต้ามีสามสิบแคปซูลช่วยในเรื่องของคนที่ผมร่วงทำให้ผมดกอ่าผมดกดำขึ้นแล้วก็ ลดอาการขาดร่วงได้ดีมากนะคะตัวนี้ จากแปดร้อยห้าสิบบาทเหลือห้าร้อยเก้าสิบบาทกินได้หนึ่งเดือนวันละหนึ่งเม็ดหรือใครจะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าทานวันละสองเม็ดก็หนึ่ง เม็ดตอนเช้า ก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณ ต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอแก่ชะลอวัยและที่สำคัญคือคนที่ผมร่วงแนะนำเลยและสำหรับผู้หญิงใครที่เป็นประจำเดือนแล้วชอบปวดปวดท้องปวดประจำเดือนตัวนี้เลยค่ะ แอสเซนต้าตัวนี้คือดีมากมี สามสิบแคปซูลมีสามสิบเม็ดอ่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทจากราคาเต็มราคาปกติของเราแปดร้อยห้าสิบบาท
เก้าศูนย์เท่ากับสองเท่ากับสอง
ห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองขอบคุณค่ะคุณอัมภัยขอบคุณค่ะ อันนี้คือตุนได้คือตุนใครมีปัญหาในเรื่องของมดลูกผมร่วงผมบาง หน้าผาก บางตรงหน้าผากบางตรงกลางหัวผู้ชายก็ทานได้นะคะผู้ชายมักจะผมบางผมร่วง อ่าทำไมถึงอายุเยอะทำไมถึงแบบว่ามีอาการอ่าหัวลานบานเท่ากับหัวลานแย่บางคนกะ โอ้นี่บาง แต่ตอนนี้บอกเลยนะว่า แอดมินหนึ่งน่ะ จากผมบางนะคะผม
คิ้วไปหมด
อืมสี่กระเดกระดาที่สำคัญนะคะ คนกินถือกถือกธาตุสิวกระยุบ สิวเราเอาไปให้เจเย่ากินบางอยู่ อืมเจเย่าเราไปแพ้อหย่างบุแพ้สารอหย่างมากบุ และที่สำคัญตัวนี้คือต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอวัย นอนหลับยาก นอนบ่เต็มอิ่มบ่สดชื่นบ่เปล่งปลั่ง
แผลปุ่ม
อืม พวกที่เป็นพวกภูมิแพ้หรืออะไรต่างๆตัวนี้มันจะครอบคลุมสุดๆห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองขอบคุณค่ะ
โลชั่นรหัสอะไรคะ
โลชั่นรหัสลอลิงสองตัวค่ะลอลิงสองตัว รอรออ่าลอลิงสองตัว F แล้วโอนเลยนะคะเข้าดูที่กล่องข้อความ F แล้วโอนเลยคือวันนี้ก็คือส่งพรุ่งนี้เลยพี่ปราณีหนึ่งกล่องขอบคุณค่ะ ห้าเก้าศูนย์เอาไปลองก่อนก็ได้ค่ะทุกคนหนึ่งกล่องก็เห็นผล ใครมีสามีที่แบบว่าอ่าผมบางเอาไปให้เพื่อนกินลองเบิงอ่าหรือว่าเราผู้หญิงนี่แหละค่ะสำคัญคือผมมันร่วงเวลาที่ผมมันร่วง มันใจแป้วเดี๋ยวเวลาหาสาหัวแหละผมมันร่วงมันติดมากับมือแบบเป็นกำน่ะ มันใจแป้วมันรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมแบบผมร่วงเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยอืม ตัวนี้ แอสซันตาจากแปดร้อยห้าสิบเหลือห้าร้อยเก้าสิบบาทพิมพ์รหัสห้าเก้าศูนย์เท่ากับจำนวน ห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตัวนี้ดีมากค่ะทุกคนหนึ่งขอบคุณค่ะเท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะ อืม พี่ช้างน้อยเอ้ยอ่านถึงป่ะนี่ อืม ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะไลฟ์สดในระหว่างนี้ก็จะไลฟ์สดขายที่ เฟซบุ๊ก เนาะเพราะว่า ช่องดำของเราโดน นี่ไป สามหมื่นหอดสิบสี่
ต้องไลฟ์แยกแล้วล่ะเนาะ
อืม อันสมัครไปอีกเนี่ยด้วยจ้า ทานดีมากขอบคุณค่ะ ห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองขอบคุณแม่เพ็ญศรีค่ะ ทานดีมากใครที่ทานดีก็ตุนไปเลยสองสามกล่องแต่ถ้าใครไม่เคยก็เอาไปหนึ่งกล่องก่อนนะคะเพื่อที่จะลองดูว่าเออเป็นยังไงบ้างนะคะกล่องหนึ่งก็กินแล้วจะรู้ว่าเห็นผลเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงอ่า ทานดีมากค่ะทุกคน ห้าเก้าศูนย์เท่ากับ วันที่สิบสี่รายการทีวีคุยแซบโชว์ค่ะรายการสดนะคะสิบเอ็ดโมง โอนเงิน
ป้อนข้าวเหรอนาริตะ
ค่าลิฟต์เสร็จกลับไปต่อต่ออีกไลหายใช่ค่ะแต่มันกดได้อยู่นะคะพี่
ห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองเท่ากับหนึ่งรวม
ว้า ห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองขอบคุณค่ะพี่กลพี่กลมาขอบคุณค่ะ รีบรีบเลยนะคะ
อีกสิบห่อก็จะถึงร้อย
ฮะ
อีกสิบห่อก็จะถึงร้อย
อ๋อพี่สุพรรณษาขอบคุณค่ะกาแฟใคร เอฟ อีกสิบห่อก็จะถึงหนึ่งร้อย หนึ่งหนึ่งร้อยถุงค่ะทุกคน ใครจะ เอฟ อีกสิบใครจะ เอฟ อีกสิบคะ
จะเหมา
ใครจะเหมาอีกสิบคะ
ปอทเท่ากับสิบค่ะ
ฮะ
เลยค่ะ
<laughs> ใครจะเหมากาแฟอีกสิบห่อมีไหมคะ
เก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งค่ะ
จะลงแล้วนะ ห้าเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะ จะลงแล้วเด้อ พี่แจ๋วขอบคุณค่ะห้าเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะฟอทอฟอทอเท่ากับอะไรเอ่ย <laughs> ถ้าพิมพ์แค่ฟอทอมันจะขึ้นแค่หนึ่งห่อนะคะ อ่ะให้กาแฟอีกสิบห่อค่ะโปรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ปอทเท่ากับสองค่ะ
ฟอทอเท่ากับสองขอบคุณค่ะ แม่กินผลตรวจเลือดออกมา อะไรนะ ดีทุกตัว เนี่ย ขอบคุณพี่สมัยนะคะกาแฟสองห่อขอบคุณค่ะ มีใครรับกาแฟอีกไหมคะให้อีกสิบห่อค่ะ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทให้อีกสิบห่อค่ะ สำหรับกาแฟนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทจัดโปรสองร้อยเก้าสิบวันนี้ใครซื้อในไลฟ์สดหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ลูกจ้าปอทเท่ากับสองค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ครูกาแฟสองห่อขอบคุณค่ะว้าขอบคุณพี่ป้อมพี่ป๋อมพีเคสองห่อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ท้ายค่ะ อีกสามห่อ
ฮะ
อีกสาม
อีกสามห่อใช่ไหมคะ อ่าแอสเซนต้าใครจะเอาอีกรีบพิมพ์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วนะ กาแฟตุนได้ตุนเลยนะ กันแดดใช้ดีมากกันแดดสามร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่งทักได้เลยค่ะอยากได้กันแดดนะคะ ดีทุกตัวค่ะสินค้าเราดีทุกตัวเลย ฟอทอเท่ากับสองขอบคุณค่ะพี่นราพรพี่รสสุคนห้าเก้าศูนย์เท่ากับสองแอสเซนต้าสองขอบคุณค่ะ
ปทเท่ากับห้า
ฟอทอเท่ากับห้าเย้ขอบคุณค่ะ F แล้วรีบโอนเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้ปริ้นออเดอร์แล้วก็แพ็คของส่งลูกค้าเลย พี่โบนัสขอบคุณนะคะ แม่เหมาเลยโว้ยแม่แม่สิเหมาอีดีตีแม่เอาซ้อมกับพ่อละมั้ง โอนแล้วค่ะพี่สุทิศขอบคุณค่ะ รอรอเท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะโลชั่น เย่ กฟฟอทอนะคะไม่ใช่กฟ ฟอฟันทอทหารนะคะ พี่กันนิกา
สวยติดทนมากค่ะ
ลิปสีสวยติดทนใครอยากได้ลิป วันนี้ให้หนึ่งร้อยบาทเฉพาะวันนี้เนาะถ้าหลังลงไลฟ์ก็จะเป็นลิปหนึ่งร้อยบาทถึงถึงหกทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะตัวแทนใครอยากได้ลิฟต์นะคะฟอทอเท่ากับหนึ่งขอบคุณพี่เมธาวีขอบคุณแม่ลูกว่าค่ะห้าเก้าศูนย์เท่ากับหนึ่งขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค แม่ลูกว่า เอฟ แอส ซันต้าค่ะ นี่เลย
แม่
อิ่มแล้วเหรอลูก ไปกินเดี๋ยวแม่จะลงไลฟ์แล้วไปกินข้าวกันปะ
ไปกินข้าวค่ะ
ทุกคนหนูลงไลฟ์แล้วนะไลฟ์สามรอบสู้ชีวิตมากวันนี้ ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะที่สนับสนุน สินค้าทุกตัวนะคะ รีบเบอร์หนึ่งสองสามอย่างละแท่งจัดไปค่ะสั่งซื้อจากตัวแทนตัวแทนทักหาแล้วก็เปิดดูกล่องข้อความด้วยนะคะฟอทอเท่ากับสองขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะ กินข้าวกันนะคะเดี๋ยวพาลูกไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนค่ะ เข้ากลุ่มนาริตะไลฟ์พรุ่งนี้วันนี้บัตรหนึ่งร้อยบาทถึงเที่ยงคืนบัตรหนึ่งร้อยบาทถึงเที่ยงคืน อ่าสนใจรีบพิมพ์เลยค่ะอยากได้เบอร์ไหนพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลย วันนี้บัตรหนึ่งร้อยบาทไลฟ์สดพรุ่งนี้เต็มวงใหญ่นะคะ เห็นแม่แม่กินดีเลยลองโอ้แม่จัดไปแม่ แล้วก็พรุ่งนี้เวทีใหญ่เต็มวง
อย่ามัวแต่ดูโทรศัพท์นะตั้งใจกินอาบน้ำสระผม
ที่ปทุมไม่ไกลบ้านนะคะ ไปเจอกัน นาริตะไลฟ์ซื้อบัตรเข้ากลุ่มวันนี้หนึ่งร้อยบาทพรุ่งนี้
เข้าใจไหมคะ
พรุ่งนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าพี่วาขอบคุณค่ะขอแอสเซนต้าสองกล่องได้ค่ะพี่วา เห็นไหมไอ หนึ่งถ้าหาพี่วานั่นน่ะ รุ่นนี้นี่ L L O O N เออฟอทอนะคะพี่บัวเงินฟอฟันทอทหารค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อุไรวันกาแฟห้าขอบคุณค่ะโอ้ยสิลงอะไรแล้วคือเอฟดีเถอะเนาะบัดนี้ อืม พี่เมย์บอกว่าดูแลจบเดี๋ยวจะโอนขอบคุณค่ะสนใจรีบพิมพ์สนใจรีบเลยครับพิมพ์เลยครับพิมพ์สนใจรีบเลยครับ อุ้ยทำไมหล่อจังเลยเนี่ย
มามา
ทำไมหล่อจังเลยเนี่ยอาบน้ำเลยจะขึ้นมาแต่สุดนอนตัวเนี่ยอืม
พี่รีบกินแล้วจะอาบน้ำแล้วลูกนะ
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม เฮ้ยแขวตุนแม่สามกล่องกินดีมากขอบคุณค่ะ รอในกลุ่มแล้วบ๊ายบาย